ฉะนั้นเขาเอาหลัก เศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์เนี่ยไปบูรณาการเพราะกษัตริย์ภูฏานเนี่ย จะเอาหลักการนี้ฉะนั้นเราถือว่าเป็นยุคนี้ตามหลักไม่น่าจะมีการทะเลาะกัน นั้นน่าจะเป็นยุคที่มีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาญาณมากพระปัญญามาก น่าจะ เริ่มต้น เป็นนโยบายที่อาตมาดีใจที่ท่าน ประธานกรรมการ การเลือกตั้ง คณะกรรมการได้นำ มาอย่างน้อยได้ไหว้พระนะให้เย็นใจ จริงนะบางทีเราไหว้พระก็ยังไม่เป็น ถ้าเราเป็นชาวพุทธไหว้พระท่านดู ไหว้พระต้องดูไปที่เกศเลยเกศแล้วคือปัญญาเราชาวพุทธต้องใช้ปัญญา นะ ปัญญาด่าคนเป็นไม่บอกไม่เป็นนะ ปุ่มรอบเศียรท่านจำไว้เลย ปุ่มรอบเศียรคือสะกดไว้อะไรไม่ดีจะให้ใครรู้นะ ความไม่ดีที่เราจำไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย เป็นปริศนาคนโบราณก็สอนไว้ สะกดไว้ความไม่ดีเนี่ยที่เราจำไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย สะกดจะให้อย่าไปโชว์ให้คนรู้ ตาต่ำเนี่ยพระเจ้าตาต่ำให้ดูตัวเอง ไหว้พระพยายามไปดูตัวเองเวลาไปอบรมใครไม่เข้าใจเนี่ยพยายามดูตัวเองอย่าไปโทษแต่คนอื่น หูยาวเนี่ย ฟังหูไว้หู หนักไว้ที่สุด อย่าไปเชื่อคนง่ายๆ โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบใจกันมันจะปั้นน้ำให้เป็นตัวนะท่าน ปั้นน้ำเป็นตัวใส่ไฟกันเปลี่ยนจะมายังตกใจเลยบางที เรื่องไม่เป็นเรื่องสามารถทำให้เป็นเรื่องได้คนพูดเป็นเนี่ย พูดทำอะไรงั้นหูต้องหนักเลยท่าน นั้นเห็นพระเจ้าเห็นมันนั่งบนดอกบัวยืน ก็นอนบนดอกบัวเดินก็บนดอกบัวแม้แต่นอนก็นอนบนดอกบัวมันทม เราชาวพุทธเราต้องเรียนแบบพระเจ้าเป็นปริศนาแบบธรรมาทิฏฐิผู้นั่งไม่เป็นทุกข์เดินไม่เป็นทุกข์ยืนเป็นทุกข์ เดินไม่เป็นทุกข์มีความสุขทุกเวลา นั่นเป็นปริศนาที่ให้เราไหว้นั้นเวลาเราไหว้เราต้องทำตามเลย เราเดินยังไงจึงจะมีความสุข ท่านเชื่อไหมว่าเราถ้าท่านมีโอกาสปฏิบัติเพราะเราเคยเดินผิดเช่นเราเดินถ้าใครเคยเดินไปทะเลาะคนอื่นเดินผิด เดินไปด่าคนอื่นเดินผิด เดินต้องเดินถูกจึงมีความสุข เดินไปให้ปัญญาเดินไป เดินมีเมตตา ยืนเหมือนกันน่ะยืนบนดอกบัวถ้าเรายืนโกรธคนก็ยืนผิดแล้ว ท่านเชื่อไหมเวลาท่านมาปฏิบัติเมื่อแต่ท่านมาเข้ากรรมฐานเนี่ย ท่านจะยืนแล้วยืนเฉยๆมันจะเจ็บปวดเลย นิ่งเพราะเราเคยยืนผิด เช่นเราเคยยืนโกรธยืนผิด เราเคยยืนด่าคนอื่นยืนผิดยืนนินทาคนอื่นยืนผิด งั้นเนี่ยหลักการรูปเคารพทั้งหมดเนี่ยเป็นปริศนา ให้เราชาวพุทธว่าเดินยังไงจึงจะเดินมีบุญจึงเหมือนดอกบัวเราเดินเห็นถูกเดินนั่งเดินมีความสุขยืนมีความสุขนั่งมีความสุข ถ้านั่งนินทานั่งโกรธคนนั่งผิดหมดเลยท่าน นั้นเราชาวพุทธแค่เห็นรูปเนี่ยถ้าเราเข้าใจถ้าเราไหว้พระถ้าคนที่บอกไหว้พระทุกวันน่ะถ้ายังไม่เกิดตัวนี้ท่านปฏิบัติผิดนะ โดยเฉพาะหลักการในคำสอนพระเจ้าที่พระเจ้าทรงครบอยาก ขอเวลาอีกนิดหน่อยเนาะ <laughs> หนึ่ง เพราะคำสอนพระเจ้า ไม่ว่าท่านจะมาที่นี่กลับไปหรือศึกษาธรรมะขนาดไหนถ้าท่านไม่มีความสุขสามอย่างคือปฏิบัติผิดหนึ่ง การบริหารชีวิตประจำวันตื่นมาอาบน้ำแปรงฟันต้องทำอย่างมีความสุข นี่คือธรรมชาติ พระพุทธเจ้าอาบน้ำไม่อาบน้ำแต่พระองค์อาบจะมีความสุข นั้นเราวิธีฝึก ก็มีสติพอใจอาบน้ำมีความสุขล้างหน้ามีความสุขแปรงฟันมีความสุขพอมีความสุขจากการบริหารชีวิตประจำวันต่อไปเราไปทำงาน งานคือตัวเลี้ยงชีวิตตัวแสวงหาทรัพย์เลี้ยงชีวิต